นี่คือล้วงเรื่องเล่าครับท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมจำผู้ชายคนนี้ได้ไหมฮะหน้าไม่เปลี่ยนเลย นี่เท่มาก อดีตพระเอกดาวรุ่งคนดังของช่อง3ของเราเองครับ คุณหมู ดิลกครับ เป็นคนที่หล่อเท่และก็มีความสามารถมาก แต่จะมีใครรู้บ้างว่ากว่าที่จะเป็นนักแสดงจะได้ฉายาพ่อทุกสถาบัน จุดเริ่มต้นในวงการบันเทิงของเขานั้นที่ทุ่มเทมามากและก็ยากมาก กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะ ต้องฟันฝ่าอะไรมาบ้าง ไปพูดคุยกับเขาครับ นั่งอยู่ตรงนี้แล้วฮะ คุณหมู ดิลก ทองวัฒนาครับ สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับพี่วีที
สวัสดีครับน้องหมู
โอ้โห แหม
โอ้
นานๆมีคนเรียกผมว่าน้อง
<laughs> กี่ปีแล้วเนี่ยตั้งแต่หมูเข้าวงการบันเทิงมาเนี่ย
ปีนี้เข้าปีที่ถ้านับปีก็42 43 ปีฮะ
43 ปี
40 กว่าปีฮะ
จุดเริ่มต้นตะกี้นี่ที่พี่พูดก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้ง่ายเลยนะสำหรับหมู ดิลกที่จะเข้าสู่วงการบันเทิง40 กว่าปี ก่อนที่จะเข้าวงการบันเทิงเริ่มต้นด้วยหนังกลางแปลง
ครับก็เป็นเด็กต่างจังหวัดนะฮะผมเป็นเด็กอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทเมื่อก่อนนี้ความบันเทิงของบ้านเราเนี่ยนะครับ
กลางแปลง
ทีวีก็ไม่มีทีวีนะครับที่อำเภอผมเนี่ยทีวีอาจจะมีแค่1เครื่องหรือ2เครื่องนะครับใครซื้อทีวีเข้าไปนี่เปิดแป๊บเดียวทั้งหมู่บ้านมาดูกันเลยนะครับความบันเทิงนอกจากทีวีซึ่งมีน้อยมากก็จะมีหนัง
ไม่มี น้อยไม่มี เอามามุง
กลางแปลงนะครับเขาก็จะมาฉาย หลายๆครั้งผมก็พบว่าผมเริ่มเห็นตัวเองนะครับ
จริง
มีความฝัน การก่อตัวของความฝันเริ่มจากจุดเล็กๆอันนั้นนะฮะ
ฟังดีๆนะฮะการก่อตัวของความฝันความฝันเป็นแรงบันดาลใจ
เป็นแรงบันดาลใจ
ให้กับคนหลายๆคนคนเรามันต้องมีความฝัน
เราไม่รู้หรอกครับว่ามันจะเป็นจริงหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับชีวิตเรา
แต่มันต้องมี
แต่มันมีแล้วก็ข้ามพาร์ทมาเรียนหนังสือที่กรุงเทพนะครับก็ พอเข้ากรุงเทพปุ๊บ สิ่งแรกที่เข้าคือเข้าไปดูโรงหนังเลยแล้วเราก็ค้นพบว่าเฮ้ยเราเป็นคนดูหนังที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคนอื่นดูหนังกันรอบสองรอบก็จบแต่เราดูหนังคนเดียวเนี่ยนะ7 รอบอะ7 ครั้ง
โอ้ดูจนท่องบทได้เลยสิทั้งนั้น
7 ครั้ง8 ครั้งครั้งแรกอาจจะดูเรื่องครั้งที่2ดูการแสดงของดาราพวกนี้นะที่เขาเล่นดาราฝรั่งเก่งๆที่เขาเล่นในเมื่อทำยังไงได้ถึงจะเข้าสู่วงการก็ใช้วิธีเขียนจดหมาย เขียนจดหมายดีกว่าเพราะว่าบริษัทสร้างหนังต่างๆก็มีอยู่เพราะว่าสมัยก่อนมันไม่มีโซเชียลเวลาเขาอยากจะได้นักแสดงหรือแบบรับสมัครพระเอกนางเอกเอาละเสร็จผมละ ผมเริ่มเขียนละสมัครแล้วก็ส่งรูปรูปก็เป็นรูปขาวดำแล้วหัวก็กินเกียน
ไอ้โอเค ใช่
เพราะว่ายังเป็นนักเรียนอยู่เป็นนะฮะแล้วเขาจะเรียกเหรอ
นั่นน่ะสิ
อ้าวผมก็ไม่ท้อแท้นะครับ
ส่ง
เข้าสู่มหาวิทยาลัยรามคำแหงก็ยังส่งจดหมายอยู่ ผมว่าผมส่งจดหมายไม่ต่ำกว่า 6-70 ครั้งอะ
เยอะ ส่งไปไหน
ส่งไปตามบริษัทสร้างหนัง
แล้วไปรู้บริษัทสร้างหนังได้ยังไงด้วย
อ่านตามข่าวหนังสือพิมพ์ตามข่าวบันเทิงที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาประกาศสร้างหนัง
แล้วมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงที่ หมูเข้าสู่วงการบันเทิงได้ในที่สุด
ผมเริ่มเข้าสู่ก็เริ่มมันมีละครเวทีละครเวทีก็จะมีตามมหาวิทยาลัย
ใช่
นะครับแล้วก็มีสถาบันสอนภาษาที่เรียกว่า AUA
อือฮึ
นะครับผมก็ไปเหมือนกับไปลอง casting ดูเขาก็ให้อ่านบทก็เป็นครั้งแรกฮะที่เราได้อ่านบทดูแต่ในขณะที่เราอ่านบทนี้เราก็จะพบว่าเฮ้ยหลังจากนั้นเนี่ยเรามีเพื่อนๆนะที่ร่วมอ่านบทอยู่กับเราเนี่ยนะครับผมก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยนะครับติดถัดไปก็มีคุณอีกท่านหนึ่งคือมนตรีเจนอักษรครับถัดไปอีกคนหนึ่งก็คือคุณธเนศวรากุลนุเคราะห์
โอเค
นะครับแล้วก็อีกคนมาก็มารุตสาโรวาท
<chuckles> คุณต้อเหรอ
พวกนี้ครับก็คือเป็นคนที่ยังอยู่ในวงการแล้วก็เป็นคนที่ยังโลดแล่นอยู่เลย
อะฮะ
นะครับเราก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันนะครับตั้งแต่สมัยนั้นมาจุดเริ่มต้นของเด็กที่สนใจในศิลป์ในงานแสดงแบบนั้นสมัยก่อนเริ่มต้นแบบนั้น
อืม step แรกของการก้าวขึ้นสู่บันได ของดาราก็เกิดขึ้นที่ช่อง3ใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือหลายคนเนี่ยบางครั้งก็เกิดจากแมวมองหลายคนก็เกิดจากการสมัครนะครับ
อืม
แต่วันหนึ่งเนี่ยของผมเนี่ยมันมาจากการที่ลิขิตเองเลยก็คือว่าหลังจากที่การเขียนจดหมายสมัครไปมันไม่ได้ผล นะครับไม่มีใครเรียกตัวเรา
อืม
4-5 ปีไม่มีใครเรียกตัวเราเลยนะครับจนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับประมาณปี
อืม
2523 ช่อง 3เนี่ยนะครับเปิดโรงเรียนสอนการแสดงเป็นครั้งแรกในประเทศไทย
นี่ เออ
ช่อง 3 ตอนนั้นก็เขาคงไปเห็น TVB ของฮ่อง
ฮ่องกง
กง
อืม
ผมก็เห็นว่าโอ้โห เป็นสิ่งที่ผมจะคงจะหาไม่ได้อีกแล้วในชีวิตเป็นสิ่งล้ำค่ามากเลยเพราะว่าครูอาจารย์ที่มาสอนเนี่ยหนึ่งอาจารย์สดใสพันธุมโกมล
อืม อืม
นะครับ เป็นสิ่งที่ผมตามหามานานแล้วก็เป็นคนที่สอนการแสดงที่ดีมากๆเลยนะครับ
อืม อืม
ก็ได้มาเรียนกับท่านแต่ว่าก็ต้องผ่านการ casting นะครับผ่านการ คัดเลือกนะครับคนก็มาสมัครที่ช่อง3เต็มไปหมดเลย คนมาสมัคร1,000 กว่าคน นะครับในสมัย
เอากี่คน
รับ30 คน
โอ้โห
แต่เกือบไม่ได้นะฮะ
เกือบไม่ได้ด้วย
เกือบไม่ได้ด้วยมีคำถามสัมภาษณ์ถามว่า ทำไมถึง อยากมาเป็นนักแสดงล่ะ
ตอบว่า
อยากดังครับ
แล้วอาจารย์ว่าไง
ตอนนั้นน่ะเขาคำถามและคำตอบนี้เกิดขึ้นสักประมาณบ่าย 2 บ่าย 3นะครับ พอผมตอบไปเนี่ยผมรู้แล้วผมพลาดละผมรู้สึกแย่มากเลยกับคำตอบแบบนี้ผมตอบไปได้ยังไงอ่ะ
ใช่
สิ่งที่ผมใฝ่ฝันมาทั้งชีวิตเนี่ยแล้วผมเอาความคะนองปาก
อืม
เอาสิ่งที่ผมพูดไปโดยที่ผมแบบผมรู้สึกว่ามันเท่ดีอ่ะ
อืม
นะครับเป็นคำตอบที่คิดว่าจะเรียกความสนใจอะไรได้
อืม
มาตอบ ผมไม่กลับบ้านเลย ผมนั่งรออาจารย์สดใส ผมนั่งรอให้การ คัดเลือกวันนั้นจบลง
พันกว่าคนรอให้หมด
รอนะครับอาจารย์สายเดินลงมาที่รถผมตัดผมรออยู่ ผมก็ไปขอโทษ แล้วผมก็ไม่ได้คาดหวังหรอกครับว่าคำขอโทษของผมเนี่ยจะได้หรือว่าไม่ได้ หรือว่าจะทำให้ผมนะ ถูกช่องสามเรียกหรือเปล่าแต่ผมต้องกล่าวคำว่าขอโทษเพราะผมรู้สึกว่าผมไม่ควรพูด
แล้วในที่สุดหมูก็ได้รับ บทพระเอกเลย
ครับปกติเขาก็จะเรียนปีหนึ่งนะครับเรียนปีหนึ่งแต่ว่าเรียนได้สัก6 เดือนนะฮะพี่ไก่วรายุทธเนี่ยแหละกับคุณก้อยธริกาเนี่ยก็มันมีจังหวะด้วยฮะจังหวะละครเขาเปิดเรื่องนางทาส
อืม อา
เขาถ่ายทำกันไปบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ขาดหายไปคือว่ายังหาพระเอกไม่เจอ
อืม
พระเอกก็คือมาโผล่ตอนท้ายๆเรื่องเอาลองดูหมู ดิลกก็โปรโมทเลยจับคู่เลยนะครับคุณนิพาพร ดวงนุชนางเอกสมัยก่อนนะครับ
อืม
ก็เอาไปเล่นด้วยประโยคแรกที่พูดนะครับ มาหาท่านเจ้าคุณก็เขาถามว่ามาหาใคร
อืม
ผมต้องตอบว่ามาหาท่านเจ้าคุณ นะประโยคนี้ประโยคเดียว
ประโยคเดียวแล้ว
โอ้โหทำไมมันมือเย็นทำไมมันสั่นทำไมมัน โอ้ไอ้ที่เรียนมานี่ลืมหมดเลย
<laughs> เหรอ
นะครับ
สามคำนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นพระเอก
มา 3คำครับ
ของช่องสามครั้งแรก
ใช่ครับเรื่องแรกไม่ประสบความสำเร็จเอาเรื่องที่2เรื่องฝันรักนะครับช่อง3ก็ให้โอกาสอีกนะครับก็ยังครับเพราะว่าเรายังเล่นไม่เก่ง
อืม
เรายังไม่ราบรื่นที่จะพาตัวละครของตัวนั้นออกมา
หมูบอกว่าตอนนั้นเล่นเป็นธรรมชาติมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นแข็งเป็นไม้เลยใช่ไหม
แข็งเป็นควายเลยครับ
<laughs>
คนดูบอกมา
ธรรมชาติ
บูลลี่แรงๆแบบนี้ก็มีมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้ว
อา
นะครับว่าคนดูดิติมาเลยฮะ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ครับ
มาทางไปรษณียบัตรอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
คนดูมาทางโทรศัพท์เมื่อสมัยก่อนการวัด
เรตติง
เรตติ้งมาจากโอเปอเรเตอร์ช่อง 3 เวลาเราเข้าช่องปุ๊บเป็นไงพี่เรตติ้งเป็นเขาบอกแข็งเหมือนควาย
อ๋อรับโทรศัพท์ <laughs> เหรอ โอเปอเรเตอร์มาบอกเลย
ไม่อยากได้ยินเลยบอกพี่พูดทำไมอ่ะ มันเพราะว่าเรากำลังจะเข้าไปอัดต่อไงฮะ
<laughs> <chuckles>
ทำเทปต่อ แต่ก็ต้องฟังแต่ว่าต้องแก้เราก็จะทำยังไงเราก็
โอ้โฮ ต้องยอมรับความจริงอันนั้น
ต้องยอมรับ
อืม
ว่าแก้ไขได้ไหมนะครับก็เนี่ยฮะก็คือสิ่งที่เราได้รับมา
แล้วเรื่องไหนในที่สุดที่ทำให้เปรี้ยงขึ้นมา
เรื่องพฤกษาสวาทก็เข้ามาถึงคุณวีรประวัติวงศ์พัวพันธ์ปัจจุบันท่านเสียชีวิตไปแล้วคุณเป็นคุณพ่อของคุณเคนธีรเดช
อา
วงศ์พัวพันธ์นี่แหละครับ
อา อืม
เป็นผู้กำกับและให้โอกาสก็เอาบทนี้มาก็เป็นบทที่ยากมากๆเลยเพราะมันเป็นบทที่ต้องปะทะ กับพี่เปียกพี่สาร
โอ
ที่ปรากฏว่าเล่นเรื่องนี้แล้วมีผลตอบรับที่ดีมากๆเลย
้ ว้าว
นะครับหนึ่งมีจดหมายมา แล้วก็มีเรื่องงานนะครับที่ติดต่อเข้ามา
มาก
ต่อเนื่องและตอนนี้เริ่มมีการจองแล้ว
อะฮะ
คำว่าจองคิวเริ่มเกิดขึ้นแล้วเอาละสิ
อา นี่อยากดังดังแล้ว หรือเปล่า <laughs> ตอนนี้ฮะเห็นบอกการแสดงในยุคนั้นเป็นการแสดงที่แบบว่า ผู้แสดงเนี่ยจะต้องเตรียมอะไรต่ออะไรไปเองหมดเลย
การแสดงสมัยก่อนมันเริ่มต้นมาแบบนั้นนะฮะผมเองก็อยู่ในชุกรอยต่อนั้นก็คือเมื่อก่อนนี้พระเอกนางเอกนักแสดงทุกคนเนี่ยคือได้รับบทมาแล้วเนี่ยจะต้องเตรียมเสื้อผ้า
อืม
มาเอง
<laughs>
เอาเสื้อของตัวเองนี่แหละครับ
มาใส่เล่นละคร
เอามาใส่เล่นละคร
<laughs>
โอ้โหแล้วเล่นละครทั้งเรื่องอะฮะเรื่องนึงของช่อง3นี่ก็ประมาณ25ตอนโอ้โหแล้วทำยังไงล่ะ เสื้อผ้ามันใช้เยอะมากเลยนะครับฉะนั้นในช่วงปี25
เออ
26 27 3-4 ปีเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ละครมันเพิ่งเริ่มต้นนะฮะละครช่อง3เพิ่งเริ่มต้นก็เป็นช่วงที่ยัง ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่หมดก็จะเป็นช่วงที่ยังไม่มีการ setting ระบบ อย่างชัดเจนนะฮะทุกคนก็ต้องเตรียมกันเอามาเองก่อน
อะฮะ อา
ตามยุคของหนังไทยสมัยก่อน
ในยุคนั้น
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ